งานทอผ้าของชาวภาคเหนือที่มีสีสันและลวดลายวิจิตรงดงาม โดยเพิ่มด้ายเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปเป็นช่วงๆ แล้วใช้ไม้ขนเม่น หรือนิ้วก้อยเพื่อจก หรือควักเส้นด้ายสีสันต่างๆ ขึ้นมาบนเส้นยืน มาผูกมัดขัดกันให้เกิดลวดลายตามต้องการ เมื่อนำมาต่อกับผืนผ้านุ่งหรือซิ่น จึงเรียกว่า ซิ่นตีนจก เป็นประจักษ์พยานของความเพียรพยายาม ความมานะอดทน สมาธิ และจิตใจอันประณีตละเอียดในการทอลวดลาย กระทรวงวัฒนธรรมจึงขึ้นทะเบียนซิ่นตีนจก เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สาขาช่างฝีมือพื้นบ้าน ประจำปีพุทธศักราช 2552 สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา